สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคู่ฮิตคู่ฮอตครับ
คู่ฮิตคู่ฮอตค่ะ
กับผมโก้ธีรศักดิ์แล้วก็
และนุกสุธิดาค่ะ
เราสองคนอยู่ที่ไหนครับพี่นุก
ถนนข้าวสารค่ะ ซึ่งแต่ก่อนอย่างที่บอกไปนะคะ เป็นถนนที่ขายข้าวสารโดยเฉพาะเลยนะคะ
อู้ผู้ชายเบ่งกล้ามโอ้
ผู้ชายหล่อด้วย แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ขายแต่ข้าวสารแล้วนะคะข้าวสารนี่ไม่มีให้เห็นแล้วค่ะ
ข้าวสารไม่มีขายแล้ว
มีผัดไทยแทนนะคะ
เออ
มีเสื้อผ้ามีร้านค้าร้านรวงต่างๆ มากมายรวมถึงสถานที่เที่ยวด้วย แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วพี่โก้บอกว่าจะพาพวกเราเนี่ยไปทานอาหารที่เรียกได้ว่าใครที่มาข้าวสารก็ห้ามพลาดเพราะอร่อยที่สุดในถนนเส้นนี้เลยเหรอ
ใช่ Exclusive มาก เนี่ยเราก็เดินทางไปเนี่ยพี่นุกไปทางเส้นนี้นะ
อืม
จะเห็นโรงแรม D&D นะ D&D ด้านซ้ายมือด้านขวาเป็นโรงแรมดั้งเดิม
อืม
อยู่ตรงโรงแรมดั้งเดิมเลย
ค่ะ
ชื่อร้านว่า
เหรอ
Greens and Cheese ตามมาเลย ในช่วงที่เราเดินไปเนี่ยเราก็สามารถ
โอเค
ฉกกระเป๋าตังค์นักท่องเที่ยวได้
ไม่ได้ เพราะว่าสอนออยู่ข้างหน้าพอฉกปุ๊บเข้าสอนอเลยนะแก
เออ ฉันก็ข้ามไปวัดชนะสงครามแก้บนเลยนะจ๊ะเออ
เออ
นี่
มากเลยพี่โก้
สีสะท้อนแสงใช่ไหม
โอ้ ดูเป็นกุลสตรีมากเลยอะอยากได้
Where you from?
I'm from Germany. Hello.
Germany?
I'm from Canada.
Canada? How long you stay in Thailand?
Just about a month.
หนึ่งเอา one month.
1 month,
You like Thailand? Love?
We love it.
Love Thailand.
Yeah.
You can มาถึงแล้วพี่นุกนี่เลยตรงโรงแรมดั้งเดิมนี่นะมันจะมีทางขึ้น
อืม โอ้โหเป็นโรงแรมใหญ่โตมากเลยนะ
เขียนว่า Greens and Cheese นี่ เก๋ไก่อยู่ชั้น2ตามมาเลย
โอ้
โอ้ยมาถึงแล้วนะครับ
ย
นี่พี่นุก
นะคะ
สบายใจมากเย็นใจแล้วก็บรรยากาศดีอยู่ที่ร้านอาหาร Greens and Cheese นะครับ
ค่ะ
ที่โรงแรมดั้งเดิม
นี่วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
สวัสดีครับ คุณหมอภัทร์ผู้รังสรรค์ใบหน้าให้แบบเลิศเลอ perfect อลังการ Bangkok Skin Clinic
แค่แป๊บๆก็สวยเป๊ะ หลายคนไปที่นี่นะ
คุณหมอ อ่า
อย่างทิฟฟานี่ก็ไปนะ
โอ้ คุณหมอแล้วทำไมคุณหมอมาเดินเล่นที่นี่ล่ะโดยบังเอิญเลยนะ
ครับ มา
มาทำอะไรอ่ะ
มา tattoo เหรอ
มา tattoo ครับ
จริงเหรอคุณหมอดูหน่อยสิ
คุณหมอเปรี้ยวมา
ครับ
tattoo อะไรอ่ะ
ก
tattoo ฮะยังลอกอยู่เลยครับ
เฮ้ย เขาบอกว่า tattoo แบบว่าเท่ๆสุดยอดฝีมือจะอยู่ที่นี่เหรอ
เออ
อยู่ที่ข้าวสารครับร้านชื่อปั๊มกินฮะ
ร้านไหนคุณหมอ ตรงไหนอ่ะ
อยู่ในซอยครับ
อ๋อ
ร้านเขาจะดังมากครับ
คุณหมอนี่นานยัง
ขอแอบดูหน่อยนะคะ
tattoo นานยัง
เนี่ยครับเพิ่งอาทิตย์หนึ่งครับใช่
เพิ่งมาเติมใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ครับ
อันนี้มาเติม
สวยคุณหมอเป็นรูปอะไรอ่ะ
เยอะเลยครับ
นี่คือกี่บาทคะเนี่ย กี่อัดคะ
30,000ฮะเนี่ย
พี่นุก
30,000
คุณหมอไม่กลัวเจ็บหรอ
เจ็บครับ
เจ็บมากไหม
อืม
tattoo
คือมันเป็นกรรมอะครับ
มันเป็นกรรมที่เวลา
กี่กรัม2 กรัมได้ไหม
ใช่ครับ มัน
ไปฉีดคนอื่นไง
จิ้มคนไข้ไว้เยอะอะฮะ
ทำคนอื่นไว้เยอะ ก็เลยต้องมาโดนจิ้มเอง
แล้วก็
ต้อง
วันนี้
เลยโดนจิ้ม
บอกกันว่าคุณหมอเนี่ยเปิดคลินิกนี่แบบแป๊บๆเนาะกี่สาขาแล้วคุณหมอ
ครับ 5สาขาครับ
5 สาขาแล้ว
มีที่ไหนบ้างคะ
มีรัชดาบางกะปิสาทรเชียงใหม่แล้วก็ชลบุรีครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดจะหาสุดยอดฝีมือนะครับก็ต้องหมอภัทร์เท่านั้น
ใช
ในเรื่องการแบบว่าเติมหน้าร้อยไหม
่
botox ทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็ใครที่สนใจก็สามารถจะไปได้ Bangkok Skin อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะ เพราะมาเจอกัน
ฉกขึ้นมาจากข้างถนน
โดยบังเอิญจริงๆ หลายคนเนี่ยสงสัยเอ๊ะดาราเขาไปทำกันที่ไหน จะบอกเลยว่าหนึ่งใน clinic ที่ดาราเข้าไปเยอะมากๆเลยนั่นก็คือ Bangkok Skin นั่นเองนะคะ ก็มีอย่างที่คุณหมอบอกไปมี 5 สาขาลองไป search ดูได้นะคะ แล้วก็คุณหมอภัทร์เนี่ยก็เป็นสุดยอดเลยไม่ว่าจะเป็น botox filler นะคะ รวมทั้งแบบการร้อยไหมเนาะคะ
ถ้าเกิดบอกว่าลูกค้าดูรายการอยากจะไปเป็น คนไข้บ้างเงี้ยจากรายการคู่ฮิตคู่ฮอตลดเปอร์เซ็นต์ไหมคุณหมอ
อ๋อได้เลยครับลดให้พิเศษเลย
บอกเลยนะบอกว่าดูรายการพี่โก้กับพี่นุกเนาะ
ลดให้20%เลยครับ
20% เลยนะ ขอบคุณมากนะครับ
แต่
20% มาจากคู่ฮิตคู่ฮอตนะ
ที นี้คนดูรายการจะกลัวนิดนึงหมอนี่ <laughs> ไม่เรียบร้อยนะครับ
คุณหมอ
วันนี้มาลุคใหม่วัยรุ่น
เนี่ยนะคุณหมอที่ทำเกี่ยวเรื่องศัลยกรรมใบหน้าต้องมีความเป็น artist มีความเป็นศิลปินเพื่อที่ทำออกมาแล้วมันแบบมันไม่ใช่แบบวิศวะที่แบบเอาเป๊ะเป๊ะอย่างนี้มา
ครับ
ใช
มันอยู่ที่ความแบบ
่
ครีเอทีฟเนาะคุณหมอยังไงส่วนที่ 20% ที่ตัดไปอ่ะลดให้เอามาให้เรานะ
ให้พี่โก้นะ
เดี๋ยวว่างๆเราจะไปเยี่ยมชม clinic คุณหมอเนาะ
ครับผม
ว่างๆขอไปเที่ยวด้วยแล้วก็
ได้เลยครับ
ไปจิ้มหน้าด้วยได้ไหม
ไปแอบดูว่ามีดาราคนไหนไปบ้างในวันนั้น
อ๋อได้เลยครับ
เนี่ยจมูกก็สวยคางก็สวย อ่ะขอบคุณคุณหมอ
พี่โก้เริ่มหมดแล้วนะต้องไปเติมแล้วนะ
นี่ก็จะไปเติมคุณหมอว่างวันไหน
ทุกวันเลย
นี่ 8 เดือนแล้วนะต้องเติมเพิ่มแล้วใช่ไหม
เอาเหรอ
คุณหมอเข้ารัชดาวันไหนอันนี้
อยู่นี่นาน
เข้าวันพุธพฤหัส
นัดเลย
สรุปปรึกษาเรื่องศัลยกรรมกันต่อเลยเนาะ
โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะเบอร์อะไรคุณหมอเบอร์อะไร0
088 088 08 08 085ครับ
08 เบอร์จำง่าย
นี่เบอร์ส่วนตัวเลยนะเนี่ย
โทรไปเลยนะ088 08 08 085เห็นไหมจะเบอร์จำง่ายมากขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยดูสิ
แค่แป๊บๆก็สวยเป๊ะ
เป๊ะ นะ เราไม่ต้องไปถ่ายที่ไหนละวนๆเดินอยู่แถวนี้ล่ะนะ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ เราสั่งอาหารก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูว่าเราจะทานอะไรกันบ้างแต่ต้องบอกเลยว่า
ทำตัวเป็นนางสาวไทยมากเลยว่าเราจะทานอะไรกัน
เราจะรับประทานอะไรนะคะคุณผู้ชมจะได้เอาแบบว่าทานอะไรแล้วจะออกมาดูดีเยี่ยงนี้
เขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่ของที่ Greens and Cheese ด้วย
หรอ
ใช่แล้วเป็นเมนูที่แบบทำใหม่ในซีซั่นนี้นะแต่วันนี้เนี่ยเรามอบเวลาที่เหลือให้กับห้องส่งแล้วกันนะครับ